สวัสดีครับคุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com และตอนนี้ดูเหมือนว่าเราติดต่อกับสายของคุณหนิงได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่2กันเลยครับสวัสดีครับคุณหนิง
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
เสียงดังฟังชัดดีจังเลยคุณหนิงตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
อยู่แถวบางแคค่ะพี่แจ๊ค
ฝนตกไม่เหลือใช่ไหมฮะ
<laughs> ตกค่ะแต่ว่าตอนนี้หยุดไปแล้วนะคะหยุดหยุดตกตกค่ะ
แต่อย่างน้อยก็คลายร้อนได้เยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะก็หนาวหนาวเลยนะคะตอนนี้ <laughs> บ้านอยู่ในสวน
นะฮะ อากาศเย็นเห มาะการฟังเรื่องผีเลยแหละ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
คุณหนิงกับผมเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังเลยค่ะพี่แจ๊คครั้งแรกเลยค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ส่วนใหญ่จะย้อนหลังค่ะฟังตอนทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แจ๋วเลยนะครับฟัง The Ghost Radio ไปเป็นเพื่อนกันนะ
ค่ะ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้คุณหนิงครับแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสถานศึกษาไม่ต้องพูดถึงชื่อที่ตั้งเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นที่ตึกวิทย์ตึกหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมาคุณหนิงไปเจออะไรมา
ค่ะก็เริ่มเรื่องเลยนะคะ
ครับ
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10กว่าปีถึงเกือบเกือบ20ปีอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยหนิงก็เพิ่งเข้าไปเรียนชั้นม.1 อะนะคะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
ครับ
ทีนี้เนี่ยตอนนั้นเข้าไปแล้วก็เป็นเด็กใหม่ใสๆอะค่ะไม่รู้เรื่องเลยซึ่งแรกๆอะค่ะหนิงคิดว่าเวลาใครเข้าไปเรียนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะได้รับเรื่องราวลี้ลับต่างๆอะเล่าต่อๆกันมาอยู่แล้วเวลาเราเข้าไปปุ๊บเราก็จะได้ยินไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนๆหรือว่ารุ่นพี่ที่เล่าต่อๆกันมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
แล้วหนิงก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบชอบฟังเรื่องผีอยากเข้าไปฟังอะไรเงี้ยค่ะซึ่งบางทีพอเราฟังอะค่ะพี่แจ๊คบางทีเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
ครับ
มันโมหรือเปล่ามันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะแบบบางทีเราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงแล้วก็บวกกับโรงเรียนนะคะด้วยความที่มันเป็นมัธยมเนาะมันก็จะมีเป็นระบบของการเดินเรียนนะคะพี่แจ๊ค
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเดินเรียนกันทั้งวันเลยแล้วก็ตึกทุกตึกเนี่ยในโรงเรียนมันจะเดินเชื่อมกันได้หมดเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันน่ากลัวหรือว่ามันหลอนอะไรตามเรื่องที่เขาเล่าอะนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่ามันก็จะมีตึกเดียวในโรงเรียนค่ะพี่แจ๊คที่เรารู้สึกว่าพอเราฟังเรื่องเล่าแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ย เออมันดูจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือตึกวิทยาศาสตร์นะคะ
อืม ครับ
หนิงต้องอธิบายก่อนค่ะพี่แจ๊คว่าตึกวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะมี5ชั้นนะคะ ชั้นแรกเนี่ยค่ะมันก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะมันเป็นชั้นสนามอยู่แล้วที่คนก็จะเยอะพลุกพล่าน
ครับ อืม น้องหนิงจ๋า
พอมาชั้นคะ
น้องหนิงจ๋าเดี๋ยว น้องหนิงสามารถช้ากว่านี้ได้อีกนิดนึงนะ
โอเคได้เลยค่ะพี่แจ๊คเบรกหนิงได้เลยนะคะเพราะหนิงเป็นคนพูดเร็วมาก
ได้ ได้ได้ค่อยๆนะต้องท่องไว้เลยว่า พูดแล้วเว้นวรรคให้ผมครับบ้างให้ผมครับบ้าง
ได้ค่ะ โอเค ได้ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มันมีเสียงเหมือนแต๊ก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 ตอนที่คุณหนิงพูดตลอดเวลาเลยอ่ะคุณหนิงตอนนี้ใช้
ค่ะ
small talk อยู่ป่ะ
เปล่าค่ะ
ไม่ได้ใช้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคงั้นเอาใหม่อ่ะตอนเนี้ย
ค่ะ
เราได้ยินได้ฟังเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ว่าที่เนี้ยผีดุแล้วก็ที่สำคัญคือตึกวิตึกเนี้ยมีคนพูดว่าเฮี้ยนมีคนเจอผีเยอะมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะทีนี้ก็ขออธิบายลักษณะของทางกายภาพของตึกวิทย์นะคะ
ครับ
พอมาเป็นชั้นหนึ่งอะค่ะมันก็จะเป็นชั้นสนามเนอะคนก็จะพลุกพล่าน
ครับ
พอขึ้นมาเป็นชั้นสองค่ะพี่แจ๊คมันก็จะเป็นห้องสมุดทั้งห้องทั้งหมดเลย
ครับ
คนก็จะพอมีบ้างค่ะพอมาเป็นชั้นสามกับชั้นสี่เนี่ยค่ะจะเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์สำหรับพี่ๆสายวิทย์คณิตนะคะที่เขาจะมาเรียนกัน
ครับ
ซึ่งห้องเรียนนะคะพี่แจ๊คมีอยู่ไม่ถึง5ห้องอะค่ะทั้งสองชั้นคือน้อยแล้วก็ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะจะเป็นเฉพาะคนที่เรียนสายวิทย์เท่านั้นที่เขาจะมาใช้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่า ตึกวิทย์มันก็จะมีคนที่ค่อนข้างใช้น้อย
อืม
แล้วบวกกับลักษณะของตึกอะค่ะที่มันก็จะมีความแบบมีโครงกระดูกมีของดองเครื่องดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยิ่งบิวให้เรารู้สึกว่าตึกเนี้ยมันมีความน่ากลัวอยู่แล้ว
ครับ
และพอพูดถึงชั้น5ค่ะพี่แจ๊คชั้น5คือชั้นที่เกิดเรื่องของเรื่องนี้นะคะ
อืม
พอเราขึ้นไปบนชั้น5ค่ะขึ้นจากบันไดนะคะซ้ายมือค่ะพี่แจ๊คเราจะเจอกับห้องน้ำ
ครับ
นะคะถัดมาจะเป็นห้องเรียนว่างๆ1ห้องแล้วก็ถัดไปสุดทางค่ะจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ใหญ่
อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยค่ะชั้น5จะเป็นทางตันค่ะพี่แจ๊คเป็นตึกเดียวที่ชั้น5เนี่ยเป็นทางตันไม่มีทางเชื่อมกับตึกอื่นๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยชั้น5จะถือว่าเป็นชั้นที่เงียบที่สุดแล้วก็เรียกว่าถ้าใครไม่มีธุระอะไรเขาก็จะไม่ขึ้นมาเลยบนชั้น5
อืม ครับ
ซึ่งส่วนตัวแล้วค่ะพี่แจ๊คหนิงอ่ะเป็นเด็กใหม่เนาะเป็นเด็กม.1 ก็จะไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ใช้บริการตึกวิทย์เลยแต่พอดีค่ะว่าตอนนั้นเนี่ยมีวิชาภาษาอังกฤษที่คุณครูเนี่ยเขาต้องการที่จะ
อืม
ให้สอบเก็บคะแนนค่ะพี่แจ๊คโดยคุณครูเนี่ยเขาอยากจะบูรณาการวิชาภาษาอังกฤษเข้ากับวิชาคอมพิวเตอร์คุณครูเขาก็เลยเลือกที่จะให้ไปสอบที่ห้องคอมใหญ่ชั้น5ตึกวิทย์นะคะแต่ทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันไม่สามารถสอบในคาบเรียนที่ช่วงกลางวันได้ค่ะพี่แจ๊คเพราะว่า
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ในคาบเรียนเราจะมีแค่ชั่วโมงเดียวแต่ว่าในการสอบครั้งนี้ค่ะจะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆในการสอบ
อืม
คุณครูก็เลยนัดไปสอบหลังเลิกเรียนตอน 3 โมงเย็น
ครับ
ทีนี้พวกเราก็ขึ้นไปสอบกันตามปกติค่ะพี่แจ๊คก็สอบออกมาตอนนั้นเนี่ยหนิงออกมาจากห้องสอบมองดูนาฬิกาประมาณ 5 โมงได้ค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยแต่ว่าหนิงยังกลับบ้านไม่ได้เนื่องจากว่าเพื่อนที่กลับบ้านทางเดียวกันนะคะพี่แจ๊คเขายังสอบไม่เสร็จอยู่ในห้องสอบ
ครับ ครับ
ซึ่งหนิงมองเข้าไปคนก็เริ่มน้อยแล้วค่ะแล้วก็พอหนิงชะโงกหน้ามองลงไปจากระเบียงข้างล่างค่ะ
อืม
สนามก็เริ่มไม่มีคนละเรียกได้ว่าโรงเรียนเริ่มเงียบเข้าสู่ ความแบบ เงียบๆวังเวงนิดๆ
อืมอืม
แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ตอนนั้นนะคะพี่แจ๊คเราเข้าไปสอบ2 ชั่วโมงอะแล้วบวกกับห้องแอร์ห้องคอมก็หนาวมากเนี่ยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
หนิงก็เลยแบบเดี๋ยวไปฉี่รอเพื่อนกันดีกว่าแล้วเราก็แบบปวดฉี่ทีนี้หนิงก็เลยเข้าห้องน้ำไปค่ะพอเข้าห้องน้ำนะคะให้จินตนาการค่ะพอเราเดินจากประตูใหญ่เข้าไป
อืม ครับ
ทางด้านซ้ายมือเราอะค่ะพี่แจ๊คจะเป็นห้องน้ำเรียงกันไป7ห้อง
อืม
นะคะทางด้านขวามือจะเป็นซิงค์ล้างหน้ากับกระจกเรียงกันไป7ซิงค์ขนานกันไปตอนลึกอย่างนี้นะคะ
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ตอนนั้นหนิงก็เดินเข้าไปค่ะพี่แจ๊คก็คือมอง คือเราก็ไม่ได้สังเกตมากแต่เรามองไปก็คือห้องน้ำทุกห้องไม่มีคนประตูมันเปิดอยู่ค่ะ
ครับ
ทีนี้หนิงก็เลยเลือกเข้าไปห้องที่2
อืม
พอเข้าไปเสร็จเราก็ลงไปนั่งทำธุระค่ะพี่แจ๊ค
อืม
พอเราเริ่มฉี่เท่านั้นแหละค่ะพี่แจ๊ค คือหนิงก็ได้ยินเสียงบางอย่าง
อ่า
มันเป็นเสียงแบบ
เออ อ่าอ่า
เป็นเสียงอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คคือเป็นเสียงผู้หญิงฮัมเพลง
เดี๋ยวนะเพลงทำนองเนี้ยมันคือเพลงชมรมคนหัวลุกนะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะคือไม่ใช่เสียงผมนมผลหัวลุกค่ะพี่แจ๊ค
อ่าอ่า
แต่มันเป็นเสียงผู้หญิงที่ฮัมเพลงอะไรก็ไม่รู้
อ่าอ่า
เขาก็ฮัมไปเรื่อยค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งตอนนั้นพอเราได้ยินเสร็จปุ๊บเนี่ยคือขนข้างหลังลุกขึ้นมาบนหัวเลยพี่แจ๊คคือ
อ่า ครับ
เหมือนเราสัมผัสได้เลยค่ะว่ามันไม่ใช่เสียง
อืมอืมอืม
คนนะคะเหมือนเราสัมผัสได้ด้วยเซนส์เราอะค่ะเพราะว่าเราตอนเราเข้ามาเราก็มองแล้วว่ามันไม่มีคนในห้องน้ำ
ครับ
ทีนี้เราก็เลยแบบเอ๊ะเราลองฟังด้วยความที่หนิงไม่ได้เป็นคนกลัวขนาดนั้นนะคะก็เหมือนแบบเราพยายามที่จะลองหาซิว่ามันเป็นเหตุผลอื่นไหมเราก็พยายามฟังว่าเอ๊ะมันมีเสียงใครเข้ามาไหมมีเสียงคนเดินมีเสียงคนลาดน้ำไหมซึ่งมันไม่มีค่ะพี่แจ๊ค
อ่า ครับ ครับ
ทีนี้เราก็ลองฟังดูค่ะว่าเอ๊ะหรือมันเป็นเสียงคนจากข้างนอกแล้วร้องตะโกนเข้ามาใส่เราเพื่อแกล้งเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
แต่พอฟังมันก็ไม่ใช่ค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าเสียงเขาอะ ไม่ได้ดังอะค่ะเสียงเขามันเบาแต่มันชัดเจนเหมือนแบบเวลาเรานั่งคุยกันใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราได้ยินกันชัดเจนมันแล้วมันก็กลายเป็นว่ายิ่งเรายิ่งหนิงไปตั้งใจฟังเขาอะค่ะพี่แจ๊คมันยิ่งแบบ
ครับ อ่า ครับ
ก้องอยู่ในโสตประสาทเราไปอีกมันยิ่งได้ยินเสียงเขาชัดไปอีก
อืม อืม อ่ะโอเคหนิงจ๋าหนิงหนิงต้องเบรกช้ากว่านี้หนิงต้องใจเย็นกว่านี้
ซึ่งตอนนั้นก็ ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าโอเค
โอเค
อย่างที่พี่บอกว่าหนิงพูดแล้วหนิงเว้นวรรคให้พี่ครับบ้างพี่ไม่มีโอกาสได้ครับเลยเมื่อกี้
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ โอเค
<laughs> โอเคจ้ะ
เห็นไหมความติดพูดเร็วโอเคค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้ก็คือพอได้ยินก็คือตอนนั้นคือเริ่มรู้แล้วว่าแบบพอเราฟังหลายๆอย่างพอเราตั้งสติฟังมันไม่ใช่ละเราน่าจะเจอแล้วว่าไม่ใช่คนไม่ใช่เสียงคนแน่ๆเลยตอนนั้นก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่เราก็อยากจะลุกนะคะพี่แจ๊คแต่มันก็ยังทำไม่ได้เพราะเรายังทำไม่เสร็จกิจนะคะ
ครับ ครับ อ่า ครับครับ
เราก็เลยได้แต่นั่งภาวนาว่าแบบเสียงเพราะดีนะคะอย่าทำอะไรหนูนะคะหนูมาฉี่เฉยๆนะคะก็นั่งท่องไปอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คก็ประมาณนาที2
อืม ครับ
นาทีได้อะค่ะจนเราเสร็จพอเราเสร็จเราก็รีบออกจากห้องน้ำสิ่งแรกที่หนิงทำเลยก็คือวิ่งไปดูห้องน้ำทุกห้อง7 ห้องอะค่ะเปิดประตูดู
อืม เออเออ
ก็คือไม่มีคนค่ะพี่แจ๊ค
เออ
ค่ะเสร็จหนิงก็รีบมาหน้าประตูห้องน้ำใหญ่เพื่อจะมองว่าตรงแถวบริเวณนั้นมันมีคนหรือเปล่าซึ่งก็ไม่มีใครค่ะ
ครับ อืม
เราก็เลยแบบ ใช่แล้วแหละเราคงเจอแล้วแหละคือไม่ใช่คนแน่ๆ
ครับ
แต่ทีนี้เราก็เลยเดินกลับเข้ามาที่ห้องน้ำเพื่อมาล้างมือต่อค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ซึ่งตอนนั้นพอล้างๆอยู่อะค่ะก็เลยเหมือนกับเอ้ยเสียงเขาหายไปแล้วเงียบไปแล้วค่ะ
ครับ
ซึ่งเหมือนเราก็เหมือนกับไม่ได้จับสังเกตว่าเขาเงียบไปตอนไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอดีกับเพื่อนๆนะคะเขาก็สอบเสร็จพอดีค่ะพี่แจ๊คเขาก็ถือกระเป๋าวิ่งเข้ามาหาเราแบบเสร็จแล้วนู่นนี่แล้วเขาก็ขำขันอะไรกันมาก็ไม่รู้อะค่ะ
ครับ
คือตอนนั้นเราก็คิดในใจว่าเอ๊ะหรือเพื่อนแกล้งเรา
อืม
เราก็เลยถามเพื่อนว่าเมื่อกี้มึงแกล้งกูหรือเปล่า
อืม
เพื่อนก็แบบ แกล้งอะไรวะแล้วก็แบบมึงแกล้งกูใช่ไหมคือกูไม่ขำนะมึงพูดกันมาเลยมึงแกล้งใช่ไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อนก็บอกอะไรล่ะก็เล่ามาสิว่าแกล้งอะไรหนิงก็เลยเล่าให้เพื่อนฟังว่าแบบ เมื่อกี้กูฉี่อยู่เข้าห้องน้ำอยู่
อืม
แล้วแบบได้ยินเสียงผู้หญิงอะฮัมเพลงฮัมตลอดเลยเป็นเสียงฮัมเพลงอะมึงแกล้งกูใช่ไหม
ครับ อืม
คือพอหนิงพูดจบปุ๊บอะค่ะพี่แจ๊ค ก็คือเสียงผู้หญิงคนนั้นนะคะเขาก็ดังขึ้นมาเลยค่ะเหมือนคนเปิดเทปเลยอะพี่แจ๊ค
เออ
แล้วก็คือทุกคนก็คือมองตากันแล้วก็แบบเพื่อนก็วิ่ง
เดี๋ยวนะเสียงที่ดังมาอีกรอบหนึ่งคือเสียงฮัมเพลงเหมือนเดิมเหรอ
ใช่ค่ะเสียงคนเดิมเลยค่ะ
เออเออทีนี้เนี่ย
ค่ะคือ
พออยู่หลายคนเราก็ต้องหาที่มาที่ไปต้นเสียงมันมาจากไหน
ค่ะ ค่ะ คือตอนนั้นไม่มีใครหาแล้วค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าพอได้ยินเสร็จปุ๊บเพื่อนมันวิ่งก่อนเลยค่ะพี่แจ๊คคือวิ่งเลยอ่ะไม่มีใครหาแล้วเพราะว่า
เออ เออเออ
ตอนนั้นมันไม่มีคนแล้วค่ะพี่แจ๊คเหมือนเพื่อนอย่างเงี้ยออกมาเป็นกลุ่มที่สอบสุดท้ายแล้วอะค่ะ
ครับ อืมอืม
ใช่แล้วก็คือมันก็วิ่งพอมันวิ่งเสร็จเราก็เลยวิ่งตามก็เลยไม่ได้มีใคร
ครับ
หาต้นตอของเสียงอะค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
ทีนี้มันก็เหมือนกับต่างคนต่างก็แบบอึ้งอึ้งหลอนๆกันไปอะค่ะ
ครับ
ทีนี้พอตอนกลับบ้านเราก็นั่งรถเมล์กันกลับหนิงก็เลยถามเพื่อนว่าเมื่อกี้กูถามหน่อยที่แบบ พวกมึงวิ่งกันอะมึงได้ยินอะไรหรอ
ครับ
เพื่อนก็บอกกูได้ยินไงได้ยินเสียงผู้หญิงทำเพลงไงก็คือถามกันในกลุ่มมีประมาณ
อืม
4-5 คนค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ก็คือทุกคนได้ยินเหมือนกันหมด
ครับ
แล้วเพื่อนก็เลยถามว่าเนี่ยคือเสียงที่มึงถามกูใช่ไหมว่าตอนมึงเข้าห้องน้ำแล้วมึงได้ยินใช่ไหม
อืม ครับ
หนิงก็บอกว่าใช่ก็เสียงนั่นแหละแล้วเพื่อนก็บอกว่า ก็ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งจริงๆเพราะว่าตอนนั้นก็ได้ยินกันหมด
ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนค่ะพี่แจ๊ค
อืม
มันก็ยังคงเป็นคำถามว่าสรุปแล้วคืออะไรแต่เหมือนเราก็เริ่มเชื่อเทใจไปในทางที่ว่า มันน่าจะเป็นสิ่งลี้ลับอะไรสักอย่างนึงค่ะเพราะว่า
ครับ
เหมือนเซนส์เรามันก็พอบอกได้อะค่ะว่าพี่แจ๊คว่ามันไม่น่าจะใช่คน
อืม อืม
ทีนี้เราก็ยังคงเก็บความสงสัยอันเนี้ยไว้ตลอดที่เรียนที่นี่มาเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะไปถามใครอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
จนกระทั่งหนิงก็เรียนอยู่ที่นี่จนถึง ม.5 ค่ะ
อืม
ทีนี้หนึ่งในกิจกรรมยามว่างที่เราชอบทำกันก็คือการไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงบ้างเล่าเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เนี่ยวันนั้นเราก็เลือกที่จะทำกิจกรรมเล่าเรื่องผีกัน
ครับ
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งค่ะหนิงให้ชื่อเขาว่าชื่อ A แล้วกันนะคะ
อืม
เขานั่งเรียนข้างหนิงตอนม.5 ค่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็เกริ่นนำมาว่าเรื่องของเขาที่เขาจะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ห้องน้ำชั้น5ห้องที่2ตึกวิทย์
ครับ
เราก็ฟังแล้วเราก็เฮ้ย
อืม
ทำไม มันเกิดที่เดียวกับเราเลยวะ
อืมอืม
เราก็แบบเอ๊ะเราเรียนกับเอมาตั้งแต่นั่งมาด้วยกันตั้งแต่ม.4 ทำไมไม่เคยเล่าเรื่องนี้เลยวะ
ครับ
หรือมันได้ยินเรื่องเราแล้วมันจะเอามาเล่าวะ
ครับ
เราก็เลยเงียบๆก่อนรอฟังเพื่อนว่าเพื่อนจะเล่าอะไร
อืม
เอเขาก็บอกว่าเรื่องของเขาอะค่ะย้อนกลับไปตอนเขาอยู่ม.2
อืม
แต่ของเอเขาเจอช่วงเช้าค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ก็คือเหมือนกับเขาอะคาบเช้าหลังจากเคารพธงชาติอะค่ะเขาจะต้องมาเรียนที่ห้องเรียนที่อยู่ตรงกลางระหว่างห้องน้ำกับห้องคอมใหญ่
ครับ
ทีนี้วันนั้นเขามาเช้าค่ะพี่แจ๊คเขามา 7 โมงเช้าเขาก็เลยเอากระเป๋าขึ้นมาวางไว้หน้าห้องเรียน
อืม
ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนั้นเขารู้สึกว่ามันเช้าไปไม่มีคน
ครับ
ก็เลยกะว่าเดี๋ยวลงไปข้างล่างไปหาของกินแล้วก็รอเคารพธงชาติ
ครับ
ทีนี้ค่ะพี่แจ๊คตอนเขาจะเดินลงบันได ทีนี้ทางด้านขวามือเขาจะต้องเดินผ่านห้องน้ำใช่ไหมคะ
อืม
ตอนเขาเดินผ่านเนี่ยประตูใหญ่ห้องน้ำอ่ะมันถูกปิดมาอยู่ค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วในส่วนตรงที่เป็นลูกบิดอะค่ะ มันหายไปเหมือนมันเสียค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงที่ลูกบิดมันหายไปมันก็จะเป็นรูกลวงๆกลมๆอะค่ะ
ครับ อืมอืม
เอเขาบอกว่าเขาเดินผ่านแล้ว อะไรก็ไม่รู้อะค่ะเขารู้สึกอะไรก็ไม่รู้ดลใจเขาให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะต้องเอาตาเข้าไปมองในรูนั้นนะคะ
อาอา
เขาก็เลยก้มลงไปมอง
อา
เขามองสักพักหนึ่งเขาก็เห็นค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวทั้งชุดเลยนะคะ
อืม
เดินออกมาจากห้องน้ำห้องที่2ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าตอนแรกเขาไม่ได้คิดอะไรค่ะเขานึกว่าเป็นเด็กนักเรียนที่แบบมาเตรียมแต่งตัวที่จะทำชุดกิจกรรมหลังเคารพธงชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา
ใช่เขาก็บอกว่าแต่โดยปกติแล้วเนี่ยแล้วทีนี้หนิงก็ถามเขาค่ะตอนนั้นถามว่าแล้วเห็นหน้าไหมมึงเห็นหน้าไหมหน้าตาเป็นยังไงผมยาวผมสั้นอะไรเงี้ยเขาก็บอกเขาไม่เห็นค่ะเพราะว่าผ้าเนี่ยคลุมมาตั้งแต่หัวจดเท้ายาวมาเลยเพียงแต่ว่าพอมองรูปร่างลักษณะแล้วมันเป็นผู้หญิง
ครับครับ อืม ครับ อืม
ทีนี้แต่ว่าถ้าเป็นคนปกติใช่ไหมคะพี่แจ๊คเขาก็ต้องล้างมือแล้วก็ต้องเดินออกมาทางประตูเพื่อมาเจอเพื่อนหนิง
ครับ
แต่อันเนี้ยค่ะเขาก็ไม่ล้างมือนะเพื่อนบอกแล้วเขาก็หันกลับไปทางกำแพงแล้วเขาก็ค่อยๆเดินค่ะเพื่อนก็บอกจะไปไหนจะไปไหน
อา อา
สักพักหนึ่งก็คือเขาก็เดินทะลุกำแพงหายไปเลยค่ะพี่แจ๊ค
ต่อหน้าต่อตาเพื่อนที่กำลังส่องอยู่
ตอน ใช่ค่ะต่อหน้าต่อตาซึ่งเขาอยู่คนเดียวตอนนั้นไม่มีใคร
เอ้ย เออ เออเออ
เขาก็เลยเหมือนแบบช็อกไปเลยคือวิ่งไม่ออกอยู่แล้วก็ยังมองอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งเหมือนพอเขารวบรวมสติได้ค่ะพี่แจ๊คเขาก็ถึงวิ่งลงมา
ครับ ครับ
แล้วก็เหมือนแบบ มาคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไร ก็คือเขาเห็นจริงๆเขาเจอจริงๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
หนิงก็ถามเขาว่าพอเขาเล่าเสร็จหนิงก็ถามเขาว่านี่มันเจอจริงๆใช่ไหมมันก็บอกเจอจริงๆอันนี้เห็นมากับตาเนื้อเลยเห็นจริงๆ
ครับ ครับ
หนิงก็เลยบอกว่าหนิงก็เลยบอกเพื่อนทุกคนที่อยู่ในกลุ่มตรงนั้นนะคะว่า กูว่าเรื่องของเอมันเป็นเรื่องจริงว่ะ
อืม
เพื่อนๆก็ถามว่าทำไมมึงถึงเชื่อมันวะว่ามันเป็นเรื่องจริง หนิงก็เลยเล่าเรื่องที่เราเคยเจอตอนม.1 ให้เขาฟังว่า เราไม่ได้เห็นเป็นตัวค่ะพี่แจ๊คแต่เราได้ยินเป็นเสียงซึ่งมันเกิดคนละเวลาแต่ว่ามันเป็นสถานที่เดียวกัน
อืม ครับ
แล้วมันก็น่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียวกันที่เราน่าจะได้เจอและก็สัมผัสเหมือนกัน
อา อาอา
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้อยู่ดีอะค่ะพี่แจ๊คว่าเขาคือใครเพราะเราก็ไม่รู้จะไปถามใคร
ครับ
แต่ก็ได้รู้แล้วค่ะว่าเขาน่าจะมีจริงๆและเราก็น่าจะได้เจอเขา
อืม อืม
จนกระทั่งผ่านไปตอนนั้นก็ไม่นานค่ะอันนี้ไม่นานเลยก็คือยังเรียนม.5 อยู่เลยค่ะ
ครับ
หนิงก็ได้ไปนั่งคุยกับเพื่อนที่เขาเรียนสายวิทย์ด้วยกันนะคะ
อืม
ทีนี้เขาก็เล่าเรื่องผีให้ฟังเรื่องนึงเขาก็เล่ากันหลายเรื่องค่ะทีนี้ก็มีเรื่องนึงเขาก็บอกว่าเป็นเหมือนรุ่นพี่หรือเพื่อนเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ที่เคยเจอแต่ว่าหนิงไม่แน่ใจว่าเรื่องเนี้ยคือเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันคือการเล่าต่อๆกันมานะคะ
ครับ
เขาก็บอกว่าพี่คนนั้นเนี่ยเขาเรียนสายวิทย์เป็นอีกสายวิทย์ทีนี้เขาก็ขึ้นไปเข้าห้องน้ำที่ห้องนั้นค่ะ ซึ่งพอเขานั่งทำภารกิจเสร็จ
อืม
นั่งทำภารกิจอยู่ค่ะ เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงทำเพลงเหมือนกับหนิงเลยหนิงก็ฟังเฮ้ย
อืม
ทำไมเหมือนกับเราเลยวะซึ่งเราไม่เคยเล่าให้พวกไอ้แก๊งนี้ฟังเลยอะ
อืม ครับ
แล้วหนิงก็ถามว่าแล้วยังไงต่อมึงเขาได้ยินแล้วเขายังไงต่อเพื่อนก็บอกว่าพอเขาได้ยินเสร็จปุ๊บ เขาหันหลังกลับไปข้างหลังค่ะพี่แจ๊ค
อา
ปรากฏว่าเขาเห็นผู้หญิงคนนั้นนะคะ
ครับ
อยู่ข้างหลังเขา
ครับ
แล้วเขาก็สลบไปเลยค่ะ
แล้วเขาบอกไหมว่าผู้หญิงคนนั้นลักษณะแบบไหน
ก็คือเป็นลมในห้องน้ำไปเลย ไม่ได้บอกค่ะไม่ได้บอกซึ่งหนิงก็ไม่รู้ว่าเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจริงไหมเพียงแต่ว่า
อืมอืมครับ ครับ
พอเราฟังมาเสร็จปุ๊บเราก็เฮ้ยทำไมมันโครงเรื่องมันเหมือนของเราโดยที่เราไม่ได้ไปเล่าให้เขาฟัง
อืม ครับ
แล้วไอ้สิ่งที่หนิงเคยบอกพี่แจ๊คอะค่ะว่าเสียงเขาไม่ได้ดังเสียงเขาเบานะคะแต่มันชัดเจน
อืม ครับ
หนิงก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือวันนั้นเขาอยู่ข้างหลังเราวะ แต่ว่าหนิงไม่ได้หันไปนะคะวันนั้นก็คือหน้าตรงอย่างเดียวเลย
อืม ครับ
ค่ะซึ่งเนี่ยค่ะมันก็คือเรื่องที่หนิงเจอขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่รู้อยู่ดีค่ะว่าเขาคือใครแล้วก็ไม่รู้จะไปถามจากใครอีกเหมือนกันค่ะ
อืม ครับ อืมอ่ะโอเคนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะหนิงนะ
ค่ะ
มาทีนี้หนิงรอฟังพี่ถามนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ช้าได้ละสบายสบายละเดี๋ยวนะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกที่เราเข้าไปเรียนณยังสถานศึกษาแห่งนี้แน่นอนว่าอย่างที่หนิงเกริ่นมาตั้งแต่ต้นถูกไหมว่าเราจะได้รับข้อมูล
ค่ะ
ว่าเฮ้ยทีเนี้ยมีประวัตินะมีผีนู่นนี่นั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ประเด็นทั้งหมดเลยอ่ะ มันมุ่งไปที่ตึกวิทย์ณตอนนั้นประวัติความเป็นมาของตึกวิทย์ที่หนิงได้ยินได้ฟังมาครั้งแรก เขาบอกว่าเฮี้ยนเนี่ย
ค่ะ
เฮี้ยนแบบไหนมีข้อมูลตรงนั้นก่อนที่จะมาเจอเรื่องนี้ไหม
ค่ะ คือจำไม่ได้เลยค่ะพี่แจ๊คเนื่องจากว่ามันนานมากแต่ว่า
อ่า อ่า
มีหลายเรื่องค่ะ
อืม
มีหลายเรื่องหลายราวแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันแต่ละเรื่องเจอไม่เหมือนกัน
อืม อืม
บางคนก็เจอในห้องบางคนก็เจอในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ที่เรื่องเขาเล่าต่อๆกันมาจะเป็นแบบเจอในห้องน้ำ
อืม ส่วนมากจะเป็นห้องน้ำชั้นห้า
อืมเรื่องแต่ละเรื่องเจอกันคนละชั้นเลยค่ะซึ่งทุกชั้นเอาจริงๆคือเงียบหมดค่ะพี่แจ๊ค
อื
ตึกวิทย์เนี่ยถือว่าเป็นตึกที่คือในชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คมีห้องเรียนไม่ถึง3ห้องอย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับ
แล้วก็คนที่เรียนก็คือเป็นเด็กสายวิทย์ส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าตึกเนี้ยคนที่ไม่มีเรียนเขาก็จะไม่ได้มา
อ่า อ่า
มันก็จะเงียบโดยแบบ เงียบโดยวิสัยของมันอยู่แล้วอะค่ะ
อ่ะโอเคตลอดระยะเวลา 5 ปีที่เราไปเรียนอยู่ที่นั่นไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมมาหรือว่าไม่มีใครเล่าให้ฟังเลยเหรอครับว่าเฮ้ยประวัติความเป็นมาของที่เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นมายังไง
ไม่มีเลยค่ะ คือมันก็มีมาเรื่อยๆค่ะพี่แจ๊คแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคือข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
อย่างบางคนก็บอกว่าผีที่คนเห็นเป็นเด็กนักเรียนบ้าง
อืม อืม
บางคนก็บอกว่าเป็นแบบเหมือนเจ้าของที่เก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร เพียงแต่ว่าถ้าหนิงจำไม่ผิดที่โรงเรียนนะคะมันเป็นพื้นที่ของวัด
ครับ อ่า อ้าวนี่ไง
ค่ะ ค่ะ
นี่ไงอ๋อโอเคคือหมายถึงว่าใกล้ๆโรงเรียนเนี้ยมีวัดอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็
เพราะฉะนั้น อดีตที่ตั้งของตึกเนี้ยน่าจะเป็นพื้นที่ของวัดและส่วนมากที่ของวัดที่ถูกนำเอามาสร้างโรงเรียนอะไรพวกเนี้ยจะเป็นอะไรมาก่อนรู้ป่ะให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ค่ะ เป็นสุสานใช่ไหมคะ
เป็นป่าช้าถูกต้อง
ค่ะ
เออเฮ้ยอันเนี้ยอาจจะไม่ต้องไปหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมละ เพราะว่าจากลักษณะในรุ่นของที่หนิงเล่าให้ฟังอ่ะที่ตัวของหนิงได้ยินเสียงแม้กระทั่งเพื่อนที่บอกว่าเห็นเป็นผู้หญิงชุดขาวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่นักเรียน ถูกไหม ลักษณะไม่เหมือนนักเรียน
น่าจะไม่ใช่ค่ะใช่เพราะเขาไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนไม่ได้อะไรค่ะ
ลักษณะเหมือนคนมาแต่งตัวเข้าวัดอ่ะ
แล้วบอก ไม่รู้อะค่ะแต่ว่าเสียงที่หนิงได้ยินก็ไม่ได้เป็นเสียงเด็กนะคะเป็นเสียงผู้หญิงสาวที่แบบ
เออ เออเออ เออ
เสียงใสๆเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า คำตอบมันอยู่ในข้อมูลตรงนี้แหละครับว่าอ๋อ พื้นที่บริเวณเนี้ยเป็นพื้นที่ของวัด และแน่นอนครับวัดส่วนมากที่จะยกให้ไปทำ สถานที่ศึกษาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อดีตเคยเป็นพื้นที่ฝังศพมาก่อนอาจจะมีการล้างป่าช้าแล้วแต่คำว่าล้างป่าช้าจริงๆอ่ะ มันล้างไม่หมดนะ ถูกไหม
ค่ะ
นะครับเป็นไปได้หรือว่าน่าจะเป็นจากสิ่งนี้ทีนี้เนี่ยทางโรงเรียนทราบเรื่องไหมว่าเฮ้ยนักเรียนเจอกันเยอะแยะมากมายทางโรงเรียนทำอะไรบ้างไหมฮะ
เขาไม่ทำหรอกค่ะพี่แจ๊คคือเอาจริงๆหนิงก็ไม่รู้ว่าคนอื่นอ่ะเขาได้เจอกันหรือเปล่าหรือจริงๆมันเป็นแค่เรื่องเล่าต่อๆกันมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าอย่างแบบบางทีอย่างเงี้ยอย่างตอนนั้นคือด้วยความที่ตอนนั้นน่ะหนิงอะเรียนสายศิลป์ด้วยพอเราไปถามครูสายศิลป์เพราะเราไม่ได้สนิทกับครูสายวิทย์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ครูสายศิลป์เขาก็จะบอกว่าแบบครูก็ไม่รู้เหมือนกันครูเข้ามาก็คือแบบเป็นโรงเรียนแล้วครูก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยไม่รู้แล้วก็ครูเก่าๆเงี้ยค่ะเราก็ไม่กล้าไปถามเขาอีกอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวแบบเขาก็จะดุว่าแบบโอ๊ยมันไม่มีหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับเออนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละฮะส่วนมากสถานศึกษาต่างๆนะมีประวัติความเป็นมาก่อนคนที่จะเข้าไปทำงานอีกเยอะแยะมากมายมันไม่รู้มากี่รุ่นแล้วอะโรงเรียนเนี้ยผมเดาว่ามีไม่ต่ำกว่า50ปี
อืม อืม น่าจะ ตอนหนิงออกมาว่า60กว่าปีแล้วค่ะ
<laughs> เออเออเป็นอันเข้าใจกันนะครับ
ค่ะ
ได้ครับน้องหนิงนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ค่ะ
หายตื่นเต้นนะ
หายตื่นเต้นค่ะ
พี่ก็ลุ้นกลัวหายใจไม่ทัน
หนิงเป็นคนพูดเร็วมากคือหนิงอะไม่ได้ตื่นเต้นนะพี่แจ๊คแต่ว่าหนิงอะเป็นคนติดพูดเร็วมากอยู่แล้วตอนพี่ทีมงานก็โทรมาบอกว่าแบบต้องลด
<laughs> เออ เอ อ
speed ลงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะว่าบางท่านที่ฟังอยู่จินตนาการคือถ้าเป็นแซวกันขำๆคือกลัวไม่ทัน
ค่ะ
<laughs> นึกภาพตามไม่ทันแต่ไม่เป็นไรก็พอจะสรุปเรื่องได้ทั้งหมดแล้ว ได้ครับหนิงนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆที่โทรมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ได้ค่ะพี่แจ๊คั
ขอบพระคุณคร บ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ